สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะพามาดูรถแมคโครนะครับกับทีมงานคะสุวรรณนะครับผมของเสี่ยเคนะครับ มาแบบนิ่มๆเงียบๆเลยครับ กำลังแคะฟันอยู่นะครับผม แคะบุงกีนะครับ เจ้า SANY นะครับ SY 215C นะครับผม ทีมงานเสี่ยเคครับ ดูครับ นิ่มจริงๆครับฝีมือมากครับ จงทำนะครับผม ยอดเลยครับ ฟังครับนี่ครับ ทั้งนิ่มทั้งคล่องนะครับ อยู่ที่ฝีมือคนขับด้วยนะครับผม นี่ก็ถือว่า ฝีมือสุดยอดเหมือนกันนะครับผม นี่พาลูกน้อง6ล้ออยู่6คันครับ อันนี้ รอรถ ช่องพื้นดีอีสานอินดี้ครับ พื้นดีอีสานอินดี้ ออกมาทักทายกันครับผม <laughs> ฝั่งนู้นก็จะเป็นเสียอั้นนะครับ วันนี้ก็ตลบกลับแล้วนะครับผม เกือบเสร็จแล้ว เหลือเก็บงานนิดหน่อยครับ เสร็จแล้วก็น่าจะมาช่วยเสเคนะครับผมตรงนี้ครับ เหลือไม่เยอะนะครับ เกินครึ่งมาแล้วครับเนี่ยเหลือขึ้นไปอีกไม่ไกลครับแล้วก็ตลบกลับ มาแล้วครับ กับเจ้าอีซู ล็อกกี้ครับผม195ครับผม คันนี้ มาแบบนิ่มๆนะครับปืนมอทีนึงก็ ควันขโมงโถงเขงเหมือนกันครับคันนี้ครับ มาด้วยความแรง คอยดูครับฝีมือการตัก บุ้งกีใส่ กระบะรถนะครับจะนิ่มขนาดไหนมาดูกันครับนี่ครับ นี่นะครับผมโอ้สุดยอดครับ เร็วได้ใจครับเนี่ยคล่องครับ รถ6คันนะครับยัง มาไม่ทันนะครับดูครับต้องรอนะครับ รถแมคโครรอรถ6ล้อนะครับรอรถดำนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมกับช่องเพลินดีอีสานอินดี้นะครับ ก็ มีโอกาสได้มาทำคลิป อีกก็ สี่ตักครับ อ๋อสี่ตักรู้เรื่องครับ ครับ ก็มาทำ คลิปให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ ก็ยังอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยสวายอยู่เลยนะครับผม ตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็น เจ้ามิซูนะครับ 6M60 นะครับ 260 กับเทอร์โบหวานๆนะครับ คันนี้ก็น่าจะเป็นลูกสาวเสี่ยเคนะครับคนขับ น้องออย นะครับเสียงโบหวานๆนะครับผม ดูการตักครับนิ่มนวลมากเลยนะครับผม ไม่ได้ นี่นะครับ ไม่มีดังป้งป้งปิ้งปิ้งนะครับนิ่มครับ ดูครับ จวกเอาจวกเอาเลยครับ สบายสบาย โอ้ ตีฝาท้ายมาตั้งแต่นู้นครับดูครับ นี่ครับ สงสัยติดอันนี้แน่นอนครับ ติดกระบะหรือเปล่าตีฝาท้ายกันมาครับมาช้าครับ ออกไปแล้วนะครับผม เจ้าฮีโน่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ฮีโน่ตัวนี้น่าจะเป็นHO7C หรือเปล่าครับเนี่ยตัวเนี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ <laughs> เสียเชฟ น่าจะเครื่อง6 HO7 ครับ HO7C ครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับผมกับ หัวหน้างานนะครับวันนี้ <laughs> ขอสคริปต์ก่อนนะครับผม แล้วค่อยขึ้นไป นี่ก็เทอัดกองไว้แล้วนะครับ รอปาดหัวทีเดียว เสียงนิ่มจริงครับ กับเจ้า SANY นะครับผม ดูครับ แถมท้ายลูดหัวไปครับ ดูแล้วมันเพลินตาดีครับ ไหวไม่ไหวครับ ไหวครับ ไอ้ดินอย่างนี้นะครับมันจะออกน้ำนะครับออกสีแดงๆดินจะหนืดๆหน่อย มันจะเป็นดินดานออกเหนียวๆนะครับ จะเป็นดินดานก็ไม่ใช่จะเป็นดินเหนียวก็ไม่ใช่นะครับเป็นดินดานๆนะครับ แต่ถ้าแห้งมาก็แข็งนะครับ แต่ถ้ามีน้ำปิ่มๆเนี่ยจะลื่นครับ ไม่จมครับแต่ลื่น มันจะลื่น นะครับ คันนี้คันแรง คันแรงครับสายดึงครับคันนี้สายดึง <laughs> เชฟอีกแล้วครับคันนี้ครับสายดึงนะครับ ใครติดแกต้องดึงให้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ไม่ ไปไหนครับขอถ่ายแต่ตรงนี้ก็พอแล้วครับมันนิ่มครับเห็นแกขุดมาตั้งหลายวันแล้วมันนิ่มครับ ก็เลยอยากถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมนี่ครับ โอ้ แกขุดนิ่มจริงๆครับมือแก control นิ่มมากเลยนะครับผมกับเสี่ยเคครับ แกใหญ่ มีการหันมาทักทายกันด้วย <laughs> ไปแล้วครับ เต็มแล้วไปแล้ว นี่ครับ ตักคล่องๆนี้รถสัก10 คันนะพอดีครับ รถสัก10 คัน นี่ขนาดรถ6 คันนะครับโหยังวิ่ง ต้องรอเยอะรอนาน คันนี้ก็ น่าจะเป็น 6M60 นะครับตัวนี้ ติดเทอร์โบ เบิ้ลโชว์ กับเสียงมันหวานนะครับ มิซูนะครับ ติดเทอร์โบนะครับ แบบนี้ ดูครับ ดูการใส่ดินครับโอ้ตักนิ่มมาก ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมคลิปหน้ากันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ กับช่องเพลินดีอีสานอินดี้นะครับสวัสดีครับ